Hi, good morning. สวัสดีค่ะเด็กๆ นีฮาว เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะในวันนี้ในรูปแบบออนไลน์นะคะ เด็กๆได้จะมาเรียนรู้กับคุณครูณัฐยา หน่วยที่ 12 ผิวสัมผัส รูปร่างรูปทรงนะคะ สาระการเรียนรู้ 1. ผิวสัมผัสน่ารู้ 2. รูปทรงต่างๆ 3. วงกลมวงรีนะคะ และ 4. สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม ในวันสุดท้ายเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมนะคะ ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวงกลมวงรีนะคะ แต่ก่อนอื่นมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ รูปทรง shape shape รูปทรง สิ่งจ้วง สิ่งจ้วง แปลว่ารูปทรงนะคะก่อนอื่นเรามาทบทวนนะคะ ทบทวนเกี่ยวกับรูปทรงที่เด็กๆรู้จักนะคะ สิ่งที่เราเรียนมาแล้วในเมื่อวานนี้ เด็กๆได้เรียนรู้วงกลมนะคะ วงกลมแบบนี้เขาเรียกว่ารูปทรง สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะคะพีระมิดนะคะทรงกลมมีอะไรบ้าง มีลูกบอล มีแอปเปิลนะคะ มีวงกลมสีสันนะคะ ของเล่นนะคะ ที่เป็นทรงกลม ต่อไป ทรงสามเหลี่ยม ทรงสามเหลี่ยมที่เด็กๆรู้จักก็คือพิซซ่านั่นเองนะคะ ของเล่นพีระมิดนะคะ ที่เป็นสามเหลี่ยมเพราะมีมุม 1 2 3 นะคะ มีมุมอยู่ 3 มุมนะคะ รูปดาวนะคะ จะมีแฉก 5 แฉกนะคะ อันนี้คือรูปทรงนะคะ ดาว star นะคะในวันนี้เป็นวันที่ 3 เป็นวันพุธนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวงกลมและวงรีนะคะ ว่ามีความต่างกันยังไง เรามาดูสาระเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับวงกลมนะคะ ความหมายของวงกลมก็คือเป็นเส้นโค้งนะคะ แบบปิดที่แบ่งระนาบออกเป็นพื้นที่นะคะ จะมีเส้นวงมาจรดกันนะคะ ภายในเป็นพื้นที่ภายในกับพื้นที่ภายนอก พื้นที่ภายในรูปวงกลมเรียกว่าจานนะคะ เป็นวงกลม เส้นรอบวงจะมาจรดกันนะคะอันนี้คือสีแดงนี่คือเขาเรียกว่าวงกลมนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Circle นะคะ ส่วนวงรี วงรีภาษาอังกฤษเรียกว่า oval เป็นเส้นโค้งนะคะ ซึ่งล้อมรอบจุดโฟกัส 2 จุด และทำให้ ผลรวมของระยะทางจากจุด บนเส้นโค้ง ไปหาเส้นโฟกัสแต่ละจุด เป็นค่าคงที่ อันนี้จะอาจจะเข้าใจยาก เรามาดูความแตกต่างของ วงกลมกับวงรีนะคะ วงกลมจะเป็นลักษณะกลมๆแบบนี้ นะส่วนวงรี วงรีก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะมีความกว้างขึ้นออกมานะคะ ดูนะคะ อันนี้เรียกว่า วงกลม circle หยวนเชี่ยน ภาษาจีนว่าหยวนเชี่ยน อาจจะพูดไม่ถูกนะคะ วงรี oval oval ถั่วเยื่อนสิง ถั่วเยื่อนสิง วงรีนะคะเด็กๆดูความแตกต่าง อันนี้คือวงกลมนะคะ เส้นจะชนกัน นะคะ เป็นทรงกลมๆ ส่วนวงรีจะลักษณะคล้ายๆกับไข่ไก่นะคะ ไข่เป็ด แล้วก็ ละมุดนะคะ เด็กๆรู้จักผลไม้ละมุดที่เป็นผลสีน้ำตาลไหมคะ คุณค่าพระวรสารที่เด็กๆ เกี่ยวกับเนื้อหาที่เด็กๆได้เรียนมาในวันนี้นะคะ ก็คือความจริงข้อที่2และข้อที่4ก็คือความเรียบง่าย ความพอเพียงนั่นเองนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวงกลมและวงรีนั่นเองนะคะ วงกลมกับวงรีต่างกันไหมคะ ต่างกันนะคะ วงกลมก็จะเป็นกลมๆนะคะ ส่วนวงรีก็จะ เป็น ลักษณะรีๆนะคะ นี่วงรีนะคะ ความจริงก็คือเด็กๆเห็นสิ่งไหน วงกลมก็คือ จะเป็นพวก เหรียญบาทนะคะ เหรียญบาทแล้วก็ ลูกฟุตบอล ผลแอปเปิลผลส้มก็จะมีลักษณะเป็นวงกลมสิ่งที่เราเห็นก็คือความจริง นะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันในห้องเรียนอีกครั้งหนึ่ง 再见ลาก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเด็กๆแล้วเจอกันใหม่ค่ะ